ชีวิตเป็นเพียงทางผ่าน อยู่ในจักรวาลกว้างใหญ่ ไม่นานก็ต้องจากไป ล้มหายไปกับกาลเวลา ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ครอบครองยึดครอง อะไรได้หรอกนะ ที่เห็นเป็นภาพมายา หลงว่าสังคมเจริญ คลั่งไคล้หลงไหลไฟต่ำ ศีลธรรมกับธรรมห่างเหิน สังคมกลับย่ำทำเมิน หลงเพลินอยู่ในอบาย เป็นเพียงทางผ่าน เดี๋ยวก็ไปละ มา เหมือนศาลาพักร้อน ศาลาริมทางเฉยๆ ภพหนึ่งชาติหนึ่ง มนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดีนะ เดรัจฉานก็ดี เป็นนักเดินทาง จิตทุกดวงเดินทางกลับบ้านเก่า เดินทางไปนิพพาน เดินทางไปฝั่งนู้น แต่ในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีศาลาพักไว้ ศาลาพัก ชั่วคราว